อัปเดตวิธีจบแถวอีกแบบนึงนะคะ ก็คือลายนี้ใครที่ยังไม่ได้ดูสามารถจิ้มที่โปรไฟล์ป้าแล้วก็เข้าไปดูหน้าช่องได้นะคะ นี่ อันนี้คือลายที่เราถักกันปกติใช่ไหมคะ ก็คือลง6ครั้งใช่ไหม แล้วก็ดึงลอดทีเดียว แล้วก็ดึงล็อกอีกทีหนึ่งอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ตอนที่จะล็อกเนี่ย พอล็อกเสร็จแล้วเราถึงจะเอามาชิดกับ จุดเริ่มต้นใช่ไหมคะ แต่ลายมันห่างกันเกินไป ป้าก็เลยทำยังไงดี ป้าก็เลยคิดวิธีแบบว่าเอาให้มันชิดกันเลยทีเดียวก็คือเราดึงลอดด้วยแล้วก็ดึงจบแถวรอหอนะคะ ดึงตรงที่เราจะรอหอนั่นแหละ ดึงพร้อมกันทีเดียวเลย ให้ลายมันมาชิดกันแบบนี้เลยนะคะ นี่ แบบนี้ ป้าเป็นแบบนี้แหละ พอถักชิ้นที่2ชิ้นที่3ก็จะเจอปัญหาชิ้นแรก แล้วก็ค่อยๆแก้ไป <laughs> มันก็สามารถทำได้หลายวิธี โครเชต์มันไม่มีผิดมีถูกอยู่แล้วอะเนาะ แล้วแต่ใครคิดวิธีว่าถักออกมาแล้วสวยก็เอาวิธีนั้นแหละ แล้วก็โซ่หนึ่งแล้วเราก็จะขึ้นแถวต่อไปใช่ไหมคะ ทีนี้ปกติแถวต่อไปเราก็จะขึ้น แถวต่อไปที่ป้าพาแทง หลักเดียวด้านหน้าใช่ไหมคะ คราวนี้ป้าก็เลย เอ๊ะ ลายข้างหน้าเนี่ยมันเหลือไว้มันก็จะเป็นลายแบบเนี้ย มันก็จะเป็นลายสวยดี ป้าก็เลยเกี่ยวเส้นหลังนะคะ ก็เปลี่ยนไปอีก ป้าก็เกี่ยวเฉพาะเส้นหลัง ปกติเกี่ยวเฉพาะเส้นหน้า คราวนี้เกี่ยวเฉพาะเส้นหลัง แล้วก็ลงไปในช่องเหมือนเดิมนะคะ อันนี้เหมือนเดิม เปลี่ยนแค่เกี่ยวจากเส้นหน้าเนี่ย เปลี่ยนมาลองเกี่ยวเส้นหลังดู คือลองทำอะไรใหม่ๆนั่นแหละ คือถ้าเป็นคนที่ ต้องทำวิดีโอแล้วอ่ะ มันจะมีนิสัยชอบคิดชอบเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันต้องหาคอนเทนต์ไง ถ้าเราทำเดิมๆเราจะไม่ได้คอนเทนต์ไง มันก็ต้องคิดหาวิธีเปลี่ยน แบบใหม่ดีขึ้น สวยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ นั่นแหละ ป้าก็เลยได้มาอีก วิธีหนึ่งนะคะ ก็คือการเลื่อนจบ สามารถจบให้เนียนกว่าเดิมเนี่ย ตอนที่เลื่อนจบ ตอนแรกอะลื้อแล้วลื้ออีกนะ พอเลื่อนแล้วมันไม่ชิดกันน่ะ มันยังเห็นรอย มันเห็นเป็นรูอะ มันเป็นรู แล้วป้าก็เลย เอ๊ะ ทำยังไงดี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือตอนขึ้นต้น เราจะขึ้นต้นโซ่แต่ละหลักอะ 4หลักใช่ไหม ป้าเปลี่ยนเป็น3หลักนะคะ เปลี่ยนเป็นขึ้นต้น3หลัก เดี๋ยวจะทำเป็นคลิปสั้นอีกคลิปหนึ่งนะ หรือว่าจะ มันถักอันเนี้ย ถ้าถักไปครบรอบเร็วๆก็ดีอะ ขี้เกียจเอาไปตัดต่อไง พอเข้าจะตัดต่อคลิปอะ มันต้องโหลดแอปไปเข้าแอปตัดต่อ แล้วก็ตัดต่อเสร็จก็ต้องโหลดกลับมา แล้วก็มาลงอีกอย่างเงี้ย มันยุ่งยาก ถ้าถ่ายวิดีโอ ถ่ายเสร็จไม่ต้องตัดต่อ แล้วก็ลงไปเลย อย่างเงี้ยมันง่าย แล้วมีเรื่องจะเล่าให้ฟังคือ เราก็รู้กันอยู่แล้วใช่ไหมว่าเชือกร่มน่ะมันแข็งแต่ว่ามันสวยใช่ไหมนั่นแหละกระเป๋าใบเนี้ยลายแบบเนี้ยที่ป้าถักน่ะป้าก็เอาไปให้แม่ไงเพราะว่าแม่สั่งไงก็เอาไปให้แม่เอาไปให้แม่เสร็จแม่ก็จับจับดูอุ๊ยทำไมมันแข็งไปล่ะ แข็งเกินไปเนาะ <laughs> ป้าก็เลยว่าเอาก็ตัวเองเลือกเชือกร่มตัวเองบอกว่าไม่เอาไหมพรมไงถ้าอยากได้นิ่มๆก็ต้องเอาไหมพรมสิเลยว่าอย่างนี้ไหมนุ่มๆเขาก็มี แกก็บอกไม่เอาอ่ะมันอันนี้มันเหลี่ยมๆมันสวยดีว่างั้น เอาก็ถ้างั้นถ้าจะเอาเชือกร่มมันก็แข็งแบบนี้แหละ แล้วพอแกก็เอาไปสะพายสะพายเสร็จแกก็ใส่เข้าไปแล้วแกก็บอกว่าอุ๊ยมันเล็กไปเนาะ <laughs> ไอ้เราก็เอาก็ตัวเองบอกว่าเอาเล็กๆไม่ใช่เหรอเอาเนี่ยแล้วก็ป้าก็เลยเอาไปเทียบกับใบเก่าที่ป้าถักให้อ่ะ ป้าถักให้ใบเก่าเป็นสีดำดิ้นเงินแต่ว่าอันนั้นน่ะไม่มีลายถักเป็นเรียบๆแบบเนี้ย ไม่มีลายป้าก็เลยว่าใบเนี้ยอยากจะใส่ลายซะหน่อยเพราะว่าอุตส่าห์เอาไหมแพงๆเอาด้ายแพงๆมาถักเนาะแล้วก็มาถักแบบลายธรรมดาน่ะก็เลยใส่ลายไปให้แกนั่นแหละ ก็เลยเอาใบที่ถักที่แกบอกว่าอุ๊ยเล็กไปเนาะก็เลยเอาไปเทียบกับใบเก่าแกเอามันก็เท่ากันนั่นแหละ <laughs> แกก็เลยบอกว่าคนแก่เอาใจยากเนาะแกว่าอย่างงี้ เนาะ ก็เลยป้าก็เลยว่าเดี๋ยวสั่งไหมมาอีกแล้วก็มาถักให้แกใบใหญ่ขึ้น <laughs> แกอาจจะมีสมบัติเยอะขึ้นอะไรมั้ง นี่นะคะป้าเอาคุยไปคุยมามาจบแล้วนะจบแล้วก็แทงตรงนี้ เหมือนเดิมจบเหมือนเดิม จบเหมือนเดิมเสร็จแล้วปกติอะ คลิปเก่าป้าสอนให้ขึ้นโซ่4ใช่ไหม1 2 3 4อย่างนี้ใช่ไหมแล้วพอมาจบอะป้าว่าอุ้ยมันมีโซ่ที่โผล่ออกมาแบบเนี้ยอันนี้ขนาดลดแล้วนะอันนี้ป้าลดเหลือแค่3โซ่นะ เนี่ยป้าก็เลยลดลงไปจาก4โซ่อะเหลือแค่3โซ่แล้วก็ดึงยืดแล้วก็ถัก เนี่ยเกี่ยวโซ่ที่3โซ่ที่ไม่ใช่โซ่ที่2แล้วก็มาโซ่ที่1แล้วทีนี้ป้าก็หาที่เกี่ยวไงก็เกี่ยวตรงนี้ อันนี้มันจะเป็นห่วงดึงรอหอใช่ไหมเราก็เกี่ยวใต้ห่วงที่ดึงรอหอนี่แหละแต่ด้านในนี่นะ มันก็เป็นก่อนที่เราจะดึงรอหอขึ้นมานั่นแหละเนี่ยแทงด้านในไปห่วงหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วก็ เป็น หลักด้านล่างไปอีก2หลักเหมือนเดิมมันก็ได้ครบ6หลักเหมือนกันไงได้ครบ6หลักเหมือนกันโดยที่เอาโซ่ออกไปโซ่หนึ่งมันจะได้ไม่สูงหลักมันจะได้ไม่สูงมากเนี่ย แล้วก็ดึงลอดนี่แหละ เนี่ย อันนั้นมันจะสูงกว่านี้นิดนึง ป้าก็คิดหาวิธีแก้แบบทำยังไงให้มันสวยขึ้นแบบนี้แหละ ไปเรื่อยๆ ก็มีได้มา2วิธีนะคะ อันที่1ก็คือตอนจบจบให้ชิดกันมากขึ้น แล้วก็อันที่2ตอนขึ้นต้นให้เตี้ยลงนิดนึง แล้วก็อันที่3ตอนทำ X ตอนทำดอกก็เกี่ยวเฉพาะเส้นหลัง ทำให้เหลือลายตรงนี้เป็นลายเกี่ยวตรงกลางอีกเส้นหนึ่งอย่างนี้นะคะ ก็คือคลิปนี้มี3อย่างที่เปลี่ยนไปค่ะ